กระผมนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมให้นโยบายกับเครือข่ายสาธารณสุขท้องถิ่นและปศุสัตว์เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในวันนี้ ปัจจุบันสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย ลดลงจากในอดีตอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสุนัขนั้นยังคงเป็นชนิดสัตว์หลักที่พบโรคมากที่สุด นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กรมปศุสัตว์กรมควบคุมโรคกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำนักนายกรัฐมนตรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมประชาสัมพันธ์และคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมจัดทำแผนยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทำให้เกิดความชัดเจนในการขับเคลื่อนการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าแบบบูรณาการของประเทศไทย สำหรับกรมปศุสัตว์ได้กำหนดนโยบายหลักที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์จะต้องร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้เต็มศักยภาพ ตามค่านิยมองค์กรที่ว่าครอบครัวปศุสัตว์ทำด้วยใจทำให้ไวทำได้จริง สอง ส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีในการทำงาน เน้นประชาสัมพันธ์ยุคใหม่เสนอข่าวให้รวดเร็วฉับไว เป็นประโยชน์และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง สาม การบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐมหาวิทยาลัย สถานพยาบาลสัตว์เครือข่ายวิชาชีพการสัตวแพทย์ องค์กรอิสระ เอ็น จี โอ เครือข่ายคนรักสัตว์ประชาชน และเจ้าของสัตว์เลี้ยง โดยกรมปศุสัตว์กำหนดให้ปศุสัตว์จังหวัดเป็นแกนหลักในการประสานการดำเนินงานในระดับพื้นที่ในรูปแบบที่เรียกว่า Livestock Coordinator หรือ แอล ซี มอบอำนาจให้ปศุสัตว์จังหวัดเป็นประธานการประสานงาน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดทั้งหมดและร่วมกันทำงานแก้ไขปัญหาโรคระบาดโดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการมีอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นประธาน สี่ เน้นมาตรการป้องกันมากกว่าการแก้ไขโดยเฉพาะ โรคพิษสุนัขบ้าสามารถป้องกันโรคได้ด้วยการฉีดวัคซีน ห้า ควบคุมประชากรสัตว์ด้วยการผ่าตัดทำหมันในสุนัขและแมว โดยตั้งเป้าหมายปีละ สามแสน ตัว ซึ่งจะต้องบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยเครือข่ายวิชาชีพการสัตวแพทย์สถานพยาบาลสัตว์เอกชน และ เอ็น จี โอ การซักซ้อมแผน Functional Exercise และเร่งรัดกำจัดโรคโดยเฉพาะในพื้นที่พบโรคสูงสุด จังหวัดชลบุรีสงขลาฉะเชิงเทรา อุบลราชธานีสมุทรปราการและสระแก้ว ซึ่งการขับเคลื่อนการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าจะทำให้ประเทศไทยมีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองผ่านเกณฑ์การประเมินพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าได้สำเร็จ ในปัจจุบันนั้นมีในระดับท้องถิ่นจำนวนสามสิบหกท้องถิ่น และระดับอำเภอจำนวนสามอำเภอ และเนื่องจากการเกิดโรคระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยณปัจจุบัน ส่วนใหญ่จะเป็นการระบาดในพื้นที่ที่เกิดซ้ำซาก จึงต้องมีการเร่งรัดในการดำเนินงานควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า เช่นเดียวกันกับพื้นที่ที่ไม่พบการระบาดของโรคก็จะต้องมีการดำเนินงานเพื่อการผลักดัน รับรองเป็นพื้นที่ผ่านเกณฑ์ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าควบคู่กันไปด้วย ความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและเอกชน เครือข่ายสถานพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัย เครือข่ายวิชาชีพการสัตวแพทย์ องค์กรอิสระ ประชาชนและเจ้าของสัตว์เลี้ยง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม โครงการผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยคิกออฟ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมต่างๆประกอบด้วยการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว การฉีดวัคซีน การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การให้ความรู้โรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชน เพื่อทำให้ประเทศไทยปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นไปตามพระปณิธานภายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายที่สุดนี้กระผมขอขอบคุณกรมควบคุมโรคอีกครั้งที่ได้ให้โอกาส มามอบนโยบายในการจัดการประชุมในวันนี้ กรมปศุสัตว์ จะขอร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าของประเทศไทย ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ อย่างจริงจังต่อไป ขอบคุณครับ